แล้วก็ป้อน
อา
เนอะ
ยากหยังอ้ายอ้ายอ้าย
ไผ
ป้อนเขา
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี้ก็จะได้เดินทางมาทางสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะเชิงสาวโสดนั่นก็จะเป็นสาวบุญนั่นเองเนาะหรือว่าเอ้ยบุญก็เป็นอันเลยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือพี่ FC ทุกๆท่านก็เข้าไปหาทางเอ้ยบุญหรือว่าไปโอบไปหลุมเนาะ ที่ว่าเอ้ยบุญเพิ่นก็เปิดใจมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะก็ทางสนุกก็จะมาอัปเดตข่าวๆหรือว่าเรื่องสถานะหัวใจของเพิ่นเนาะหรือว่าคู่ของมีคนจับจองหัวใจของอันเอ้ยบุญเพิ่นละบ่เนาะ กะทางสนุกได้ยินทางเอ้ยบุญเยอะเห็นพอตู้ก้อนเนาะกะขอโทษขออภัยเด้อเนาะที่ว่าสาวนกเอ่ยชื่อพอตู้ก้อน เพราะว่าเอ้ยบุญเพิ่นก็จะเห็นพอตู้ก้อน โดยตรงเนาะหรือว่าเห็นตัวจริงหั้นแหละกะเป็นอะไรก็จะพาพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปโอบไปลมไปสอบถามทางเอ้ยบุญเพิ่นเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกในเด้อสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่เนาะก็เพื่อมีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เดินทางเข้าไปหาทางเอ้ยบุญเลย ถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยกับพี่ FC เนาะบ่ว่าจะเป็นทาง FC เก่าหรือว่า FC ใหม่ก็ทางสนุกก็ขอโทษขออภัยเนาะทางสนุกก็จะขอโทษขออภัยที่ว่าเอ้ยชื่อพอตู้บุญเพิ่นก็จะเห็นพอตู้ก้อนเพิ่นโตจริงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อก่อนเพิ่นก็เคยเห็นแต่ในคลิป แต่บัดนี้เพิ่นก็เห็นตัวจริงแล้วเนาะกะป้าก็เข้าไปหาทางเอ้ยบุญเนาะไปผัง
เจอแพ็คคู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดย
เอาสบายดี
<laughs> สบายดีเด้
สบายดีโดย
อ
สบายดีเออ
สาวโสดหน้าใหม่ว่านั่งใกล้ๆนี่
โดย
<laughs> สาวโสดหน้าใหม่มานั่งนำมื้อนี้
อืม
อุ้ยไผหยังมาบ่ได้อายไผบ่ มื้อนี้
บ่มีไอ้
เออสิอายเฮ็ดหยังเนาะ
แน่บาดนี้เห็นบ่เจ้าว่า
เอาเพียงเขาก็คนเขาก็คน
อืม
คนทำกูใจเลย
แม่นความ เอ้ยบุญ กระแสตอบรับแซวๆแม่เมื่อกี้นี่คือว่าล่มเรื่องไผอยากได้ไผมาจะอยากให้ไผมาเมื่อกี้นี่
อ้าวว่าจะเท้ากอนมาเบิ่งว่ะ
อ่านเออ
เอามาดูตัวจิกนานว่ะ
อืมสิเกาจั่งใดติ
อยากให้มาอีหลีบ่
อยากเห็นมะ
เย็นจะเบิ่งสิดอก
เห็นบ่
อย่าเบิ่งตัวจริงเราเนาะ
จะเบิ่งตัวจิกเออ
เออ
เราคือว่าเว้าใหญ่แท้
เนาะ สิคมสมคำล่ำลืออีหลีบ่
เจ้าก็เห็นบ่
เห็น
ป๊าด
คือว่าเว้าใหญ่ไผสูงแท้อยากมาลองเบิ่งนะอยากบาด
นั่นนะ
<laughs> ตายแล้วคันสองรุมหนึ่งนี่จะบ่ไหวเจ้าแล้วครับเบิ่งคักแหละ
ว่าอยู่คนละข้างแล้วแล้ว
เนาะ
ป๊ามานั่งใส่กัน
เอาอันเจ้าสิมียานแต่เฮ้ยมียาน
ทางเพิ่นกับเพิ่นก็จะได้ช่องข้างเลยได้
บ่ย้าน
บอก
ซ้ายขวาแม่นแม่น
แน่โอ้ยในนั่นแหละแฮงมัก
อืม บ่ย้านบ่ว่าลี
บ่ย่าน
มาแล้วนะ
ย้านแต่บ่ได้เหรอวะเนาะ
แม่นแล้ว
เอ
ยาน
ย้าน
อ
ใจกับมียาน
ย้านแต่บ่สมคำเว้าหั้นเนาะ
ยานมีส่งความหวังแล้ว
อืม
เฮ้ยแต่คนหนุ่มก็ยังบ่ได้ดอกอันคือ
โต
นั่นนั่น
เราเว้านะ
เออโตคือบ่ได้ใหญ่
เราพอคือว่าโตก็บ่ได้ใหญ่ต่ำๆพอปานนี้
นั่น
ฮะ
อ่อนว่า
เออ
7-8 เทื่อว้า
สูงสูงเติบเลย
โตคือว่าพิลึกแท้
เนาะ
สูงเติบแล้วค่ะ
เฮ้ยบ่ได้สูงปานใดแหละ
บ่ได้สูงแล้วไปกับเฮารถเฮาได้
อันเจดาเอาอันเอ็ดจับมันก็พื้นเอาดอกไม้เหมาะเพิ่นละกา
ดีใจแล้วเพิ่น
โอ้ยดีใจแล้วดมแล้วเพิ่นน่ะมือน่ะ
เอาเฮาดมก่อนเฮา
อืม
เฮาบ่ถ้าเราดมได้เฮาดมก่อนโลดได้เฮาน่ะ
<laughs> เออจะ เราโจสิดมก่อนโลดบัดนี้เฮ็ดโลด
ดมก่อนโลด
เออยังบ่เห็นตัวจริงล่ะบ่อลี
ยังบ่ทันเห็นกับโตเห็นแต่ในคลิปมันได้เบิ่ง
อยากเห็นอยู่บ่
อยากเห็น
มื้อหน้าสิโทรหาเรา คันเราสะดวกมาฮะ
มีมา มีมาดอก
เอ้าสิไปรับเอ้า โอ้ไปเที่ยงนาพู้เป็นจั่งใด
อืม
ไปแล้วเทคหน้าไปผู้ป่าโดดเนาะยุ่งครบหัน
ฮะ อยู่ไสจ๊ะ
อยู่ในบ้านนี่แหละเนาะ
เอา
อืม
ยุงยังมีครบเนาะ
อยู่บ้านโลด
มันจะไม่มียุง
อ้าวเรามาก็ให้เราซื้อหน่อไม้มาให้แกง
อยู่ในบ้านในเมืองนี่แหละ อืม
โลดหน่อไม้อยู่หน้าลาวโลด
แกงเฮ็ดกิน เฮ็ดมาให้แกงหน่อไม้เฮ็ดหยังมาสู่เรากินแล้วก็ป้อน
อ่า
เน้อ
ยากหยังอ้ายอ้ายอ้าปากป้อนเขา
ไผ
เฮ้ยสิยาก
ไผสิป้อนฮะ
ไผบ่ป้อนอันนี้ป้อนเอง
ผู้เอานี่แหละปอน
น่า
ผู้เอานี่แหละปอน
ไผบ่ป้อนเฮาป้อนไผบ่ดมเฮาดมบาดนี้
ปา
เฮ้ ยยังคักกันดิของแท้เลยอยู่นี่อ่ะ
เราบ่ดมเฮาดมเฮ็ดให้เราเสียอื่นน่ะอย่าแล้วนะ
โอ้ เออ
อ๋อ
เราสิเสียอื่นบาดนี้
เนาะ
บ่
ว้ายเฮาเอาก่อนดิ
อยากใจขาดบ่ชื่ออื่นแฮง
ย่านตู้ก้อนลืมฮอดผู้สาวน้อยเนาะเอ
โดย้
ยสิได้มาหาแต่เพิ่นผู้นี้แหล้วเนาะ
เราบ่ดมเฮาก็ดมเราแล้วบาดนี้เราบ่กอดเฮาก็กอดแล้ว
อ่า
เออ
ไม่ถามเพิ่นก่อนเลยเนาะ
ถ้าเรากอดแล้วมันบ่ได้อย่าเราบ่มักเด้
โดย
ป้าแต่เราแห้งมากหมอนี่
เนาะ
อย่าเราบ่มักเฮามักเฮาสิกอดเพิ่นเข้าไปแล้วเฮาเพื่อเพิ่นเข้าไปแล้ว
โธ่เจ้าก็โสดบ่คือสิไปเกาะเรา
ก็โสดหั้นแล้วบ่ได้มีผัว
โสดบ่เจ้าฮะ เออเจ้าชื่อหยัง เขาเอิ้นหยังแม่ชิด
แม่ซิด
อายุจักปีชาวโสดเผื่อผู้บ่าวสนใจเห็นในคลิปนี่
โดย
ฮะ
ว่า
อืมเนาะ
เอาสิถามด้วยนะ
45แม่น
45 ปีหวายรุ่นใกล้เคียงกันได้นี่ฮะ
โดย
รุ่นเดียวกันเลยเนี่ย ว้าตัวสาวโสดไปเนาะ FC ตู้ก้อนทั้งสองเลย อยากเจอ
บอกให้ อยากเจอตู้ก้อนนั่นแหละอยากเบิ่งคือว่าเราเว้าพิลึก
2-3คลิปเลยอยากเจอตู้ก้อนเนี่ย
โดย
ยังบ่ได้เจอบ่ได้แล้วมื้อนี้ค่อยต้องโทรหาตู้ก้อนน่ะ
คือว่าเว้าพิลึกแท้อยากเห็นหน้าเห็นตาเรานะ
สะดวกบ่ ได้ยินเอ้ยบุญเอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูอยู่มื้อเช้านี้ก็ได้
แม่นแม่น
ป๊าดโธ่ บ่ปบแท้บ่บ่นี่ไอ้
โอ้
โอ้ย
บุญ
ยสิโป๊บเราอีกแล้ว
สิไปปลุกเราเฮ็ดเพียงนี้เรากับคนคือกันเนาะเราบ่มักก็มักเราคืนเฮ้ย
เออ
ก็สิยาก
ต้องโป๊บเราดอกสิโป๊บเรา
โยย่าน
เราบ่ให้มักหลายก็มักมื้อหนึ่งก็เอา
อ่ามักมือเดียว
เฮ้ ย
เอ้าเราบ่ให้มักหลายมื้อเด้มักมื้อหนึ่ง
เลยบุญเจ้าจะคำเบานั่น
มัก ไอ้บุญไว้ได้ สิมักจากมือเจ้า
เอ้ยบุญทางเอ้ยบุญเพิ่นจะมักเป็นทิศ
เราอยากดึงเขาบ่อนได้หวานนี่คันมาเราว่าบ่ดึงลงไอ้นาว่ะดึงลงไอ้นาบ่วะเกี่ยว
นั่น
โอ้ดึงขาบอนแห้งมักเลยเฮ้ยเธอ
เข่า
เออ
โตพัชยากเนี่ย
มีดึกเฮาดอกบ่ดึกเกี่ยวข้าวพ้นก็เราสิไป
โตจะนุ่งและกางเกงในมันยาก
เนาะ
เขาก็ชุกเฮอ
ยามนี่ยามเกี่ยวข้าวเลยดึงลงให้หน้าลงขี้ตมพอ
โอ้ยยันเราบ่ลงนำ บ่อยากนะเฮากลางนาเฮาเปะเถียงห้าวลงหันโลด
เนาะ
ห่มขามป่าเขาป่าเขาสูงพอดีลิ้นมักลี่อยู่หั่น
ป๋อ
อ๋อลิ้นบักลี
ดินมักลี่อยู่ป่าเขาห่มขาม
ป๊าด
อยู่ป่าเขาห่มขามหันก้อยปลาแดกลงไปก็กินสมบาด
เนาะ
มวยลิ้นมักลี่แหละเด้
ต่วยแล้วบัดนี้เนาะไอ้บุญ
โอ้ย
ไปหน้าบ่มื้อนี้ไอ้บุญกันเลย
ไปแล้ว
ไปปลูกผัก
จะไปหว่านผักวันจันทร์เด้
มีผู้ต้องการและซื้อรถจักรให้คันหนึ่งสิไปหาเองโลด
มี ป๋อ
บ่ให้
อ๋อ
ตู้ก้อน
เข้ามาอีก
ว่าจังใดเขาชื่อรถจักรให้สิไปหา
อืม
ซื้อรถจักรให้คันหนึ่งสิไปหาเองโทรโลด
ห่าน
ไปโลด
บ่ได้ยากเนาะ
บ่ได้ให้ยากบ่ได้ให้ซ่าอยู่หม่องใด
เออ
เออ
ขอแต่บ่อยู่ตามทางเท่านั้น อย่าคนเห็น
<laughs> ของแท้ของแท้เจอของแท้
เนาะ
ไอ้บุญมีบ่คนขุดนานผักให้
ขุดเองหว่านนี่
ขุดเอง
คุณนานพักเองพุ่นน่ะ
โดย
ป๊าด
ป๋อ
ขุดเองเอ็ดเองแล้วเขาไม่มีคนเอเธอเนาะ
เราว่าเจ้าสิขุดนานผักได้บ่ กะละมา
อันเล่านะ
ขุดนานน้อยนะก็ได้ก็พอโลด
โอ้ยเมียขุดดอกล่านะขุดเองก็ได้ดอก
ขุดนานพักน้อยหั่นน
เออบ่อยขุดนานใหญ่
ไม่ได้ขุดนานใหญ่ดอก
ะ ขุดนานน้อยๆโพนหยาข้ามย่อมมาแย่มมาแล้ว
ขุดนานน้อยก็พอ
ไอ้บุญ โอ้ยไอ้บุญกับสาวติ๋งพี่น้อง
ขุดโพนหยาข้านะก็อย่าโลด
สาวติ๋งกับสาวบุญสาวติ๋งว่าขุด
อืม
พอ
นานน้อย
จานมาแล้วก็ลงไปหาบนพักเพื่อลกหญ้าออกแล้วก็
ให้เพิ่นลกหญ้า
โคหญ้าแล้วก็ขุดบานนี้พอได้วานนี่ขุดแล้วก็มาสักค่
เฮาจะบ่ให้ขุด
คือบ่ไหวให้เรา
ำพูด
ได้นั้น
ขัวให้
อะไรว่าพอไปเลยโง่เลยโง่มากว่าจะโอ้สิว่านค่ำละย่านะ
เฮาบ่ให้ขุดอีกผักหวานนะ ขุดโพนน้อยนี่แหละปลูกมะเพชรใส่กกหนึ่งพอ
ป๋อ
ป๊าบักเพชรกกเดียวเขาหล่อ
พัชญะอย่างกกมะเพชรมันก็ซ้ำ มันก็สิใหญ่เองมันหรอวะเฮ้ย
<laughs>
มีน้ำหดน้ำเลี้ยง
คักคักคักกว่าเด้
พัชญะพี่สั่ง
สาวโสดทั้งสอง
อืม
เป็นหมู่รุ่นเดียวกัน เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ FC ตุกรอีกบาทเนี่ยเปิดใจ
หมู่เขาเฮียนกัน
ออกมาเปิดใจได้นี่
อืม
ไอ้ติ่ง สาวติ่ง45 ปี เปิดใจโสดเขามีผู้บ่าวมักมาท่านให้สิว่าได้
คะแนนมีผู้ เอาเฮงเอาละคะแนนเขากุ้มได้
คุยบ่
อืม
คุยคันเขากุ้มแล้วเอาโลด
อ่า
คันเขากุ้มแล้วเอาโลด
โอ้ยพระจิญะคือเขา
คุยได้อายุจักปีเจ้า
ฮะ
อายุจักปีผู้บ่าวที่จะคุยเจ้าเจ้ามักทำใด
บ่มีได้
มักทำใดเลย ยันว่าเพิ่นเห็นนี่แหละเขาจะติดต่อให้
เอา บริตีเฒ่าบริตีแก่ได้
อืม
บ่70
70ก็เอาคะแนนกุ้ม
ตั้งแต่45จนฮอด70เนาะ
คะแนนเขากุ้มนะ
คุยได้คะแนนเขากุ้ม
คันเขาบ่กุ้มบ่เอาได้
อืม
เขาบ่กุ้มแล้วบ่เอาคันเขากุ้มแล้วมีเงินให้ใช้มีเลี้ยงอยู่กินนุ่งอุ่นเนาะอันอยู่อุ่นนอนอุ่นแล้วเอาแหละ
อืม
ไปอยู่บ้านเขาได้บ่
โอ้บ่ไปได้
หึ
บ่ไป
บ่ไปบ่เป็นหยังคือบ่ไป
บ่ไป
เอ้าเขา
เต็มกับบ่ไปได้บักเขาให้แล้วเขาเขียนอยู่เฮือนเฮาใครว่าเขาให้เขาไปเอง
โอเคนี่ก็มาหมอนี่ช่างเว้า
โอ้
ไม่สิเฮ็ดเฮิน
เขามักเขาจะเขี่ยจะได้คู่ชีวิตหาบ่คู่ชีวิตย่านในนั้นบ่
โอ้ย่านในนั้นได้บ่เขาให้แล้วเขาเขียนนี้เมื่อได้เฮือนมึงมีบ่เมื่อแม่อยู่บ่อยู่ได้เฮา
บ่ได้เฮาคุยกันข้างแน่แล้วเว้าเนาะ
มีหายเฮาคนมักคนฮักกับเพื่อสิไปหายนั่นน่ะ
โอ้ยถ้วยกระบวงยังเคาะกันหมอ
แป๊กๆๆโอ้ยเรื่องธรรมดา
โอ้ย แขวกับลีดเฮานี่ยังกัดกันอยู่เพราะปานนั้นก็เชิญว่า
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคู่หักกันมันก็มีเนี่ย
โดย มันก็แน่นอน
ปรับความเข้าใจกันเอา
กันเขาแพงอยู่เฮาสิกอดดม
ไปติงบ่กล้าไป
ละหา
แต่ว่าไอ้บุญไปแล้ว
ไป
คะแนนมักหักกันจริงคุยกันข้างแน่นะ
มักหักกับบ่ไปได้
อืม
ไป
ย่านเพิ่นนี่แบบ
ย่านเฮา
หาตุกก้อนเอามืออยู่นำตุกก้อนเราเอามืออยู่นำแน่นอน
อืม
บ่ไป
ทุกคลิปที่เราเว้าเราต้องเอามืออยู่นำ
มันนึ่งข้าวได้แล้ว
บ่ไปได้
เราจะได้คนหนึ่งเข้า
นึ่งแต่ข้าวเฮาก็บ่ไปเฮา
ได้คนนึ่งข้าว ได้คนนึ่งข้าวก็กินแกงใหม่ก็กินแล้วเหรอ
นึ่งแต่ข้าวเด้อเนาะ
บ่ไป
โอ้ไปแล้วเฮาสนุก
บ่ หนึ่งจากมือบ่ได้บ่
นึ่งแต่ข้าวเนาะนึ่งข้าวแล้วก็
นุ่งแต่ข้าวเอแต่กิน
นึ่งแต่ข้าวเฮ็ดแต่กิน
เงินเราหาหัวใส่โอ้ยไปไปเฮา
ไป
เนอะ
อา
บ่ไปได้ ทุกข์กับยากก็อยู่เฮือนพระเจ้าเมียว่า
เที่ยวไปถึงตอนเช้าบ่ได้บ่ ฮะ
เที่ยวมานึ่งแต่เช้าโอ้ยมานึ่งกลางเว้นก็ได้อยู่เฮือนนั่นไปสิไปนึ่งจังเช้าเนาะ
อืม
มานึ่งกลางเว้นก็ได้ข้าวน่ะอุ่นเอา
สาวติงให้มาฮุบมาหาโลด
อืม
หุบมาแล้วได้
ฮุบหน้ามาใส่โลดบ่
หุบมาได้
ฮุบหน้ามาใส่โลดเที่ยวมาเด้อคันมักว่า
เราอยู่กับผู้เดียวเราบ่
ผู้เดียวอ่อนต้อน
เออ
มีงัว6โต
เออ
แบะขายออกแล้วแบะ4-5โตมันมีผู้เบิ่งซอย ควายทึกใหญ่ตัวหนึ่ง
เลย
ควายแม่ใหญ่ตัวหนึ่ง
อันนั้นบ่ตัวสิได้อยู่ซื่อๆนะบ่ได้ตัว
นั่นนะ
โอ้ยเลงเลยเมจังโกนเก่งน้ำไหมนะ
ก็ได้ไปเลี้ยง
ไป
เออเมจันก้อนเก่งหน่อย
เอาไอชีจันก้อนอีกบ่อยู่นี่ก็ได้ มีจันก้อนวะ
พอเยอะอะไรสิ
อืม
<laughs> โอ้เหลือจันก้อนมันไปเหลือกันเลยเนาะ
อืม
อ๋อสองสาว
ไผก็มีแต่ต้องการแต่จันก้อน
อยากดวนคำเว้าอยากบาทบ่
โอ้อยากเจออยู่ได้ จะเห็นหน้าเห็นตาอยากคุยเบิ่งคักๆ
คันมา
ปาด
เราชีเว้าคือในคลิปบ่เนาะมาเห็นตัวจริงกันแบบนี้
แม่นแหละเราสิ
คันมาเจอสองคนเฮายันอยู่
เออยันปากบ่ดังเลยเนาะอ้ายเนาะ
เอ้ยสองคนมานั่งกลางโลดนี่
คือว่า เราเว้าหรือคือว่าเก่ง
จ่อหน้าโลด
นะ
หันหน้าให้โลดเว้าเพิ่น
เออ
เราเว้าเก่งได้จันก้อน
เบิ่ง
ถ้าว่าผู้ชายเด็กน้อยเพิ่นย่านลาวเนาะ
ฮะ
เออแม่น
สาวชำน้อยสิย่านแล้วเราไปปุ๊บปับปุ๊บปับ
อันนี้มันผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วบ่ย่านโคมเขา
เรามีมักดอกชาวจังเฮาแล้วมักแต่ผู้สาวจังหน่อยกว่า
บ้ามันเว้าถึกขอเว้าบ่ได้เด้
ก็สิยากเราบ่มักก็ลักควายเรามาเลี้ยง
นั่นเออ
<laughs> หลักควายพี่น้อง
แล้วคุยดูก่อนมาเลี้ยง
เราให้สินำมาเราบ่มักก็ดีควายเราก็เอามาแหละ
ควายตัวเดียว จับดึงทืนออกมาเลย ไอ้ติ๋งดึงครึ่งเลย
ควายเราก็เอามาแล้วแหละเราให้สิน้ำลังโอ้ยกินฮอดบักเทิกกูได้ไปก่อนกูบ่ได้เราต้องมา
เนื้อ
สิยาก
มัน
ไรเขาอ่ะ
เรากินฮอดเราก็มา
บอยบุญ เราสิเอาควายเลยแล้วเรา
โอ้ควายแล้วเราบ่มักลักควายเรามาเราสิมักบาดนี้
เราไม่มีควายแล้วเรามีแต่งู
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
โอ้ยพอดีเลย
อืม
ควายตัวเดียวเอามาลูก
ปล่อยตัวหนึ่งบักใหญ่
มาแต่งแล้วเนาะ
แต่งบ่แต่งก็อยู่กับเฮาเนาะหลักมาพอแห้งเลย
<laughs> ไปบุญใส่เผด็จการดึงหลักควาย หลักควายใหญ่เรามาโลด
โอ้ ไปสิหลักมา
เพิ่นสิบ่มาบ่เนาะเพิ่นสิอยู่ได้จังได
เราก็สิมาเรากินฮอดควายเรา ทีนี้เรามาแล้วก็เอางัวมาอีกเฮ้ยเราก็จูงมาอีกเลี้ยงเฮิงแล้วก็ขายนะเฮ้ยเมื่อยนะ
นี่
นั่น
เออ
เมื่อยแล้วก็
เคยไปบ่บ้านเรา
บ้านอันห้วยเมานี่
กุดแข
แม่คนเมาได้
กุดแข กุดแขน้อยหรือกุดแขใหญ่
กุดแขใหญ่
เคยไปแต่ว่าบ่เห็นลาว
เพราะว่า
ได้ยินแต่ชื่อนะ
เราอยู่
ย่านว่ามาโปะคอยจอกแม่น
ท้องไร่ท้องนา
เฮาก็ได้ยินอยู่เขาเว้า
อืม
คนดำๆตัวน้อย
อืมดำตัวน้อย
นี่เห็นจะเคย
ต่ำก็บ่ต่ำไปได้พอประมาณ
อืม
เฮาเห็นแล้ว หน้าก็ บ่แม่นหน้าก็สิอยากอันนั้นเนาะหน้าบ่ทางดังบ่คม
นาคม
เฮ้ยบ่ได้คม
น่ะ
เบิ่งในโทรศัพท์
เอาผู้ใดเห็นคักคมบ่หรือบ่คม
บ่ได้คม
บ่คมผู้นี้
จะว่าตัวจริง
แต่เว้าเสียงดังโกโกกโลด
คันว่ามาในเฮือนข่อยจอก ดัง เรามา ข่อยจอกโซ่นี่ โซ่เฮือนตัวนี้
เราเคยมาปัวคนอยู่บ้านเฮา
มาเขาข่อยจอกผู้เดียวเลยเรามา
แม่น
เรามัดผีไว้นี่มัดผีไว้นี่
นี่สายมัดนี่น่ะ
มัดผีไว้นี่เจหัวนี่ให้เบิดคืน
บ่ย้านละมัดบ่คันละมาเฮ็ดเจ้า
โอ้เราหมักแห้งหมักแล้วเนาะ
หึ
อย่าละมัดชนิดนะคือของเราหั่น
บ่ย้านละมัดบ่เจ้า บ่ย้านบ่
เฮ้ย เราสิหมักไปทางไหนวะ
มีวิธีแก้อยู่บ่
แก้กับเราหั่นลูก
มี จับสินกวบเลยบ่
หมดเลยสิเรา
หมดเลยบ่ยังเลยเออ
เสียไปไว้
ขังชำใดบัดนี้
เอาโกย
ดึงฉินเลิกกวบกันเรื่องสองเราอะ
โกยดึงสินเลิกกวบโลดก็สิยากจังเด้
เออ เอ้ยบุญเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด <laughs> หัวเลยบัดนี้หัวเลย
เอา พังคู่เว้า
ฟังขู่ว่าปล่อยให้ขู่ปล่อยมื้อนี้
ปล่อยคู่เว้า
จัดนี่เออ
อืม
เบิ่งเด้อจะให้เจ้าเบิ่งเด้อคลิปเราเด้อ เคยเบิ่งอหลีเนาะ
เคยเบิ่งตลอด
แม่นบ่
แล้วคืนนี่ก็เบิ่ง
เดี๋ยวช่วงนี้เด้อจ้ะช่วงนี้ได้เห็นอยู่บ่
คืนนี่ก็เบิ่งตัวเห็นบ่
เห็น
เฮาเลยจ้ะ
เฮาเห็นโตแล้วเฮาละหัวอยู่ผู้เดียวเฮา
อ้าวคือหัวบัดนี้
โอ้ยพี่บ้านี่มันก็ไปเข้าหันนอว่ะ
<laughs> เขายัง
เฮาเบิ่งน้อยหนึ่งแล้วพอดี
เรามาตามหาไอดอลเรา
เบิ่งน้อยหนึ่งพอดีเงินเฮาเบิด
มาหาคู่ให้แล้วพี่น้องเอ้ย ของโสดเนาะ
โดย
ไอ้ติ้งโสดจักปีแล้วเจ้า
3 ปี
โสด3ปีผู้นี้โสด ทันฮอดปี
7 เดือน7 เดือน
ทันได้ฮอดปี
เออทันฮอดปีไอ้บุญ
3 ปีได้โสดจนได้เขาว่ามันตัน
<laughs> ยานเขาว่าฮูตันนี่เนาะ
ยันเขาเว้าได้
<laughs> ยันเขาว่าฮูตันบัดนี้แท้ ว่าบ่เฮ้ยเอาผู้บ่าวผู้แพ้วอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในอยู่ภายนอกพี่น้องเอ้ยติงเราย่านหูจังเขาบอกหูตัน ทักหาเด้อพี่น้องเด้อมักฮักเว้าแจ้งแค่ใด
หลายปีแล้วเนาะ
บ่ได้อ้ำเด้
ฮู้จังได๋เนาะฮู้กอกน้ำบ่หรือว่าจังไดเนาะฮู้คลองบ่ตันน่ะเนาะ
มักก็คือมัก หูน้ำแล้วตัน
น้ำบ่ไหลไผบ่สว่างบ่จังว่าสิตัน
โย <laughs> ได้ยินเขาเว้าดอกว่าจัง
เออ
แล้วบอกผู้เจ้าแล้วคือว่ายังสะดวก
อืม
นี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่เบิ่งดูนี่ เขาลานทองนะฮะ
อืม
โทรหูสาวบ่
มันเข้าไปเบิ่งอัตราบ่จักแลกเงินมื้อนั้นเพิ่นบอกว่าสิแลก 50,000 บาท
หก เจ็ดแปดห้า15ดอก อันนี้
โยกก็บ่
ร้านได้ฮู้จักอยู่บ่
อ่าน
บักเบิบอันนี้
จัก อัน
เบบโยเราเนาะ
เขารุ่นฮู้จักกันกับเจ้าของร้าน
โอ้โหยมาพี่เด้ตุกก่อนเลย
แน่
เออคันเฮาได้เข้าไปแล้วกอดดมแก้ม
เอ้ย เข้ากอดมาแล้วเดี๋ยวกอดดมแก้มนะมาพี่โลดมันบ่ได้ให้ท่ากอดสิกอดเองดอก
แน่
นี่ โอ้ยอย่าตุกอดย่านเด้อบัดนี้ค่อยว่าต้องย่าน
แม่น ย้านแน่นอน
เราเปลี่ยนกันดันกับไอ้บุญเนี่ยอย่านั่งเงียบอยู่
สองเสียงเจอกับเสียงเดียวสิส่ำใดบาดนี้เนาะ
เขาบอกเขามีเก่งสำเราได้เฮา
โอ้ย
เปลี่ยนกันเว้าเปลี่ยนกันเว้าอยู่เรียบร้อย
ปฏิญาณเล่าบ่หนนะเล่าย่างจิกจักจิกจัก
เรามาซื้อผัก
ผู้ที่สิล่มซ้ำบ่
อู้มาโลซ้ำนี่นะ
นั่น
นะ
นะ ใจขึ้นเลยเนาะใจเด็ดคักอะไร
เอ้ยติงเห็นแล้วใจขึ้น สิอุ้มตู้ก้อนโลด
อืม
คันย่างซ่า
เอื้อยยังก็สู้กันลืม
เอ้ยติง
เอื้อยติ่งพ่อแม่พี่น้องที่อุ้มตู้ก้อนแล่นแล้ว
เราก็สิเก่งปานใด
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอซ้ำกันกับไต่แสง
เออเผลอๆโตน้อยดุซ้ำ
คนใจเด็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้
พอ
ซ้ำกัน
ยเอื้อยติ่งเอื้อยบุญ
ทำกับไต่แสงอุ้มโลดซ้ำนี่นะ
อย่าว่าง่วงงามคู่โลดฮะ
จำไต่แสง
มายืนใกล้กันนะ
เออฝนตกเนาะ ฝนตกนี่มันถือค่ำอยู่เนาะ
เอ้ย ขออุ้มแล้วแล้วนะ
โอ้ย อ๋อไอ้บุญจะสิอุ้มได้บ่
โอ้ไม่ได้
ยอมเนาะ
ยอม
อุ้มโลด
คันบ่ไปมีแสตีก้นแล้วเนาะ จับดึงแขนโลดไอ้บุญบอก
เราก็เก่งไปได้ห้าวแขนเรามาโลด
ได้เบิ่งแล้วบ่คลิปนี้เรา
บ่เห็นตัวนี้
มีเห็นตัวนี้
เออ
บ่เห็นได้ตัวนี้ เห็นแต่ตัวเรา อยู่กับเจดาวแล้วก็ จักอยู่กับไผอีก
นี่แต่กับเจดาวแล้ว
แต่ขอเมียขอมางเห็นบ่ขอเมีย
บ่
มีเห็น
ขอเมียอยู่เมืองผู้ใดเซลไฟบ่
บ่เห็นตัวนั้นก็ดี
FC ตู้ก้อนพี่น้อง
สิไปนำอยู่นี่เราไปห้านคำนี่
ลัง
น่ะ
ฮะ
ไปแล้วเนี่ยนี่อยู่บ่ได้แหละไปโลด
เราบอกมือหนึ่ง2 ล้าน3 ล้านเลยเฮาหาเรา
แต่ช่วงนี้เขาบ่ให้ถ่ายเพราะว่าบ่ให้เว้าเรื่องเงินเรา
เลยไปแกะหน่อไม้กับนึ่งข้าวโตสิมีจะได้บ่
เราได้หลายได้หน่อย
มือละ2 ล้านล่ะเงินเฮา
หนึ่งอยู่เพื่อนเฮาก็ได้นะ
ใส่จ่ายเนาะ
ใช้จ่าย
เป็นเมียไปเก็บไปเป็นบัญชีให้เราเนาะ
ไปเก็บพวกเรา
ไปเป็นธนาคารให้เรา
ไปนั่งนับเมื่อแล้วเนาะ
บ่ได้คิดญาติละตัวบ่ ไปแล้วเราบ่ให้เก็บได้จ้ะ
อ๋อ เนี่ยเก็บแล้วก็ยาเนาะ
ฮะ
เนี่ยเก็บแล้วก็ยา
บ่ให้จับต้องเฮาแล้วเนาะ
เลย
บ่ให้เก็บก็มาได้เฮา
เออ
ถามก่อนแล้วบ่
อือ
ต้องเพอแล้วว่าพ่อแม่เนาะก็ต้องปั่นกันแล้ว
ถามก่อนว่า สิพาเข้าบัญชีทุกมื้อบ่เฮ้ยเฒ่า
เออ
คันว่าเราสิผากเองนะจ๊ะ
โอ้ยฝากเองก็อย่าแล้วข่อยสิเมื่อได้
เขาจะเมื่อได้ติข่อยบ่ได้ให้ฮู้จักหาฮู้แนวนี้ข่อยอย่ากันบ่
อืม บ่ได้
เก็บเป็ดดอก แต่เพิ่มเราแหงมากผู้ชาย
เอาไฟมันหายเลยกอง
เราแหงมากผู้ชายสามเราแหง
เอ้ย
เอ้ยเขา
ได้ฮอด15ว่าเขาจังบ่มัก อันนี้
โอ้ โอ้ละ
เพิ่นว่าเขาปบเพิ่นย้อนอันนั้น
เดี๋ยวฉันก็เป็นแต่สั่ง เราจะ ผมย้อนอันนั้น
ยันบ่แม่นแนวนั้น
นั่นมีเจ้าเฮาแหละก็บ่แม่
ยันแม่นแนวอื่นเฮาว่า ยันบ่แม่นเรื่องนี้ยันแม่นเรื่องอื่น
เฮ้มาสัมบานเฮาก็
โอ้ ย
ยันแม่นเรื่องอื่นจะว่าบ่
ก่อนเขาสิหนี้น่ะบ่
บ่แม่นเรื่องนี้
มีแหละก็ดีอยู่
เราเว้าหลายหลายลูกเขาอยากอาย
สั่งแต่สั่ง
เขามุนมัดเราเว้าหลายบัดเราเฮ็ดยันเราเฮ็ดบ่ได้ เฮ้ย
ยันน้ำท่วมทุ่งบ่
เออ มันก็สิซ้ำอีตานะเฮาไปบุญบันแม่เด้เฮาไปบุญบันแม่เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นแล้วเว้า
คือแต่น้ำท่วมหงสีเหลือแต่ขี้แกบเลยเนาะ
โอ้ยซ้ำเจ้านี่ข่อยเอาได้ได้ว่ะ คืนหนึ่งได้10เทื่อว่ะข่อยน่ะเพิ่นว่า
นั่น
ให้อันน่ะไฟ
ว้ายจัก
เฮ็ด
คนบ่จักกันดอก
เออ
เจ้าเว้าคักบ่เฮายับไปใส่โลได้
นั่น
อ้าวเพิ่นบาดนี้
เจ้าเว้าคักบ่ว่ะคันเจ้าเว้าคักข่อยบ่ย้าน
อืม
คันเจ้าเฮ็ดข่อยแล้วข่อยยันบ่ นับลงนับ
นั่น
อืม
ข่อยน่ะสิจ้างผู้สาวอ้อผู้สาวโสดๆมาให้เจ้าข่อยสินั่งนับข่อยสิจ้างเท่าไดสุดแล้วข่อยเอานำเจ้า5 ล้าน
นั่น
คันถ้าข่อยอันนับแล้วเจ้าบ่ฮอดข่อย
เจ้าถูกปรับ
เจ้าเสียให้ข่อยได้บาดนี้
น่ะ
จักไปยามใด
เพิ่น
แน่
เออฮอดบ่เห็นแนมบาดนี้เพิ่นไปสิเก่งปานใดบ่ไอ้สิมา
เห็นบ่
มี
ขี้โม้ใส่เฮาน่ะ
เห็นบ่แน่
มาท่าเจ้าบ่
อืม
ท่าเจ้าได้10
เพิ่นท่าอันนั้นได้10อันนี้ว่าเจ้าได้อีหลีบ่คันเจ้าได้แล้วข่อยบ่ให้เฮ็ดข่อยนี่พอข่อยยันลืมนับ
เออ
อย่าลืมนับ
ข่อยสิหาผู้สาวอ้อๆน่ะมาให้เจ้าข่อยสินั่งท่านับ
บ่ เออสิจ้างให้โลด
คันเจ้าได้สิจ้างมาให้เจ้านี่คันเจ้าได้ฮอด10เทื่อนี้แล้วข่อยเสียให้เจ้าน่ะ10 ล้าน
ปาดโต
คันเจ้าบ่ได้แล้วเจ้าเสียให้ข่อยน่ะ5 ล้านข่อยบ่เอาซ้ำข่อยเสียให้เจ้าน่ะ
น่า
เออให้หลุดอีก
ฟังเอาเด้อ FC เด้อ
ปอเอ้ยติง
ข่อยหาเอาน้ำเจ้าหันรุดข่อยเสียให้เจ้าน่ะหลายจักไปยามใด
อืม
บ่ฮู้เวลาฮอดไป
บ่เห็นฮอดยามไป
ปอ
เว้นสิเก่งเนาะ
เราคือว่าขี้โม้แท้ๆ
น่าเห็น หานำชม
ปบเลยเห็นบ่
บ่เห็นบัด
อันนี้ก็ยันปบคือกันมา
ของว่าว่าได้ฮอด10 อีหลีบ่คักบ่ว่าคันข่อยเจ้าเฮ็ดข่อยละข่อยยันลงนับว่ามันม่วน
มีโป๊
ผู้บ่าวโทรมา
อืม
FC แล้วโทรมา
อืม
มื้อใดน้อยสิมี FC โทรมาเฮ้ยไอ้ติ่ง
โอเค
เบิ่งคักแน่นี่ FC <laughs> เบิ่งแล้วเบิ่งตั้งใจเบิ่งขนาด
อันแม่นั่นบ่
เออก็
ไผ่บ่
ในโทรศัพท์ก็เห็นอยู่ว่าลิ้นอยู่ว่า Facebook เจ้า มี Facebook อยู่นะ
เออ
เบิ่งเอาสิถามเจ้าบัดนี้ เจ้าสะดวกคุยเขาตอนใดหั่นนะ เมื่อมีคนทักมาอยากคุยนำเจ้า
แบบเวลาจะว่างอะนะ
ยามใดก็ทักมาโลดแหละโทรศัพท์บ่ได้ปะ
ฮะ เออยามใดก็ได้
บ่ได้ปะ บ่ได้คาเวียกหยังบ่
บ่
บ่ได้คาเนาะ
คันเกี่ยวข้าวก็ค่าแล้วบัดเกี่ยวข้าวอันบ่เฮาบ่ได้
เกี่ยว ยังบ่ทันเกี่ยวข้าวบ่ช่วงนี้
ยังวันศุกร์สิมาแล้วสิเกี่ยว
สิเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องอยากได้คนมาเกี่ยวข้าวบ่
โยอยากได้หั้นแหละมามัดข้าวพร้อม
มาหมัดข้าวนำ
ตอกก็ยังบ่พอเด้
อ๋อ
หาก็ได้ตอก 2,000
ผู้บ่าวที่จะมาคุยนี่ทางลาวทางไทยคุยได้บ่
ได้เบิด
ทางไกลคุยได้บ่
ได้
นอกจากเมืองไทยอีก
ได้
คุยภาษาลาวภาษาไทยเข้าใจเนาะ
เมืองนอก
ภาษาอื่นน่ะยอมมันบ่
ภาษาอื่นน่ะยอมภาษาไทยได้
เอาพี่น้อง
ภาษาลาวได้
พ่อแม่พี่น้อง FC หนุ่มๆที่ยังโสด บ่ว่าพ่อห้างพ่อหมายรับได้บ่
ได้เบิด
ได้เนาะ อยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องทักทายมาถ้าสนใจเอ่ยติ่ง อายุ45ปี สาว แม่ใหม่
แม่ไม้
แม่ใหม่ลูกติดลูกใหญ่หมดแล้วอ่ะ
ใหญ่ไปแล้วมีครอบครัวไปแล้วลูก
มีครอบครัวหมดแล้ว
อืม
บัดแม่เพิ่นบ่มีลูกเพิ่นมี
ลูกเพิ่นมีแม่เพิ่นบ่มี
แม่ก็
เหงาแล้วบัดทีนี้
โสดเลยบาดนี้
มันสิฮ้อนยามหนาวจะได้คู่กอดแน่เนาะ
อันนั้น <laughs> เออ
<laughs> อยากได้คู่บาดนี้เอ้ยความเรา ลูกพนอนอุ่นแม่พนอนหนาวบัดนี้
อืม
กลายเป็นสาวยามทอบซอง
แม่นแหละ
อยากมีคู่ร่วม คู่สร้างชีวิต เจ้าก็ยังแข็งแรงเนาะ แข็งแรงเลยเจ้า
ดำไร่ดำนาเกี่ยวข้าวอิหยังเรียบร้อยเนาะบ่เจ็บบ่นอนได้แน่บ่ได้นี่
ได้ค่าหลายบ่แต่ละปีเฮ็ดเวียกเฮ็ดนา
ก็บ่หลายไปแล้วปี140 50
ป๊อดกินบ่ได้หมดได้นะฮะ
กระสอบนี่บ่
แม่น
40กระสอบ อืม
บ่หมดได้กินนะ